รู้สึกไม่ดีเลยว่ะ
A few moments later.
เอาเป็นอะไรอ่ะหน้าตาดูไม่สดใสเลยนะสิ
มึงปวดท้องอ่ะเหมือนท้องอืดอ่ะ
ทำไมไม่ลองกินโยเกิร์ตดูอ่ะ
มึงกูกินโยเกิร์ตบ่ได้ กูแพ้แลคโตส
ทำไมไม่ลองนี่ลองนี้ดูสิ
มันคืออะไรอะมึง
Yogurt Jelly Lactose free
โยเกิร์ตเจลลี่แลคโตสฟรี ผลิตจากนมที่ปราศจากแลคโตส รับประทานง่าย พกพาสะดวก เสริมโพสไบโอติก และเสริมคอลลาเจนไดเปปไทด์ ที่ผลิตออกมาในรูปแบบของเจลลี่ โพสไบโอติกที่เสริมลงในโยเกิร์ตเจลลี่แลคโตสฟรี จะมีความเกี่ยวข้องกับโปรไบโอติก ซึ่งมีคุณประโยชน์ที่คล้ายคลึงกัน แต่จะมีความเสี่ยงต่ำกว่าในการรับประทานโปรไบโอติก เนื่องจากโพสไบโอติกเป็นเพียงผลผลิตจากเชื้อแบคทีเรีย ไม่ใช่ตัวเชื้อแบคทีเรียที่ถ้ารับประทานในปริมาณมาก จะส่งผลให้เกิดอาการท้องอืดหรือท้องเสีย ซึ่งโพสไบโอติกจะช่วยในเรื่องระบบทางเดินอาหาร และร่างกายยังสามารถนำไปใช้ได้ในทันที ส่วนแลคโตสฟรีก็คือนมที่ปราศจากแลคโตส ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีอาการท้องอืด ท้องเสีย เนื่องจากแพ้แลคโตสในนม และในโยเกิร์ตเจลลี่แลคโตสฟรีก็ยังมีการเพิ่มคอลลาเจนไดเปปไทด์ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็ก ทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้ไว ช่วยให้เกิดการซ่อมแซมและกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ผิวดูกระจ่างใสเร็วขึ้นอีกด้วยนะ
ลองกินดูดิ
มึงมาช่วยได้จริงเหรอ
ช่วยได้ เป็นไรอ่ะ
มึงกูเข้าน้ำก่อนนะ
ทั้งวันนี้ต้องขอบคุณ โยเกิร์ตเจลลี่แลคโตสฟรี
Genetic Model Analysis วิเคราะห์ความจำเป็นและความต้องการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เนื่องจากพบปัญหาด้านระบบขับถ่าย เพราะไม่สามารถรับประทานโยเกิร์ตปกติได้ เนื่องจากอาการแพ้แลคโตส ทำให้ระบบขับถ่ายและทางเดินอาหารผิดปกติ เพราะจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้มีน้อยเกินไป และยังส่งผลต่อผิวพรรณ เช่น ทำให้ผิวพรรณหมองคล้ำ ดีไซน์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง ปรับสมดุลในลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น บรรเทาอาการในระบบทางเดินอาหาร เช่น การมีแก๊สในระบบทางเดินอาหารมากเกินไป สอง แก้ปัญหาผู้ที่มีอาการแพ้แลคโตสในนม สาม แก้ปัญหาผู้ที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำให้ดูกระจ่างใสขึ้น แนวทางการแก้ไข แก้ไขปัญหาโดยการจัดทำผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตเจลลี่แลคโตสฟรีขึ้นมา เพื่อแก้ไขระบบขับถ่ายระบบทางเดินอาหารและปัญหาผิวหมองคล้ำ Implementation นำไปทดลองใช้กับผู้ที่มีปัญหาด้านระบบขับถ่ายและไม่สามารถรับประทานโยเกิร์ตตามปกติได้ เนื่องจากอาการแพ้แลคโตส จำนวน ยี่สิบ คน แบ่งเป็นผู้ชาย สิบ คน และผู้หญิง สิบ คน ในช่วงอายุ สิบห้า ถึง หกสิบ ปี Evaluation จากการทดลองในผู้ทดสอบทั้งหมด ยี่สิบ คน พบว่ามีผู้ทดสอบ สิบแปด คน มีระบบขับถ่ายดีขึ้น ผิวดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ